สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับ PumpChi Channel Red Dead Redemption 2 Trick ภาคต่อนะครับ วิธีเอาม้าที่พบตามป่าเนี่ย เป็นม้าที่เร็วที่สุดดีที่สุดในเกม ซึ่งเจ้าตัวนี้มันสามารถซื้อ ถ้าเล่นไปถึง Chapter 4 แล้ว มันสามารถซื้อได้ที่เมืองเซนต์เดนิสนะครับราคามันจะตกอยู่ราวๆประมาณ 1,250 ดอลลาร์ ซึ่งราคามันแพงมาก แต่ถ้าเราไม่ต้องการซื้อ เราอยากจะมาจับ มาได้ที่นี่ครับ ไปดูคลิปนี้ครับ เจ้าม้าตัวที่ว่านี่ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ ซูมไปใกล้ๆนะครับ Lake Isabella นะ ทางด้านทิศตะวันตก เฉียงเหนือนะครับ ของแผนที่เนี่ย เกือบสุดแผนที่เลยครับ Lake Isabella มันจะอยู่รอบๆเนี่ยครับ เนี่ยรอบๆของทะเลสาบเนี่ย เราอาจจะต้องเดินหา ผม mark ไว้ในแผนที่ตรงนี้ เราจะไปจากเมืองแบล็กวอเตอร์กัน ไกลหน่อย นี่ครับ โอเค เราก็ขี่ม้ามายาวเลยครับ กว่าจะถึง ตอนนี้เราก็มาละแวก ถึง Lake Isabel แล้วนะครับ เราก็ดูว่า ไอ้ม้าพันธุ์อาหรับตัวเนี้ย มันอยู่รอบๆทะเลสาบ ตรงไหน ค่อยๆขี่ม้าดูครับ
Easy now.
โอเค เจอแล้วนะครับ นี่ฮะ ข้างหน้า ตัวขาวๆเนี่ย เดี๋ยวดูกัน นี่ครับ นี่คือเจ้าม้าพันธุ์อาหรับ นี่ใครที่อยากได้ม้าตัวแรงที่สุดในเกมครับ ตัวนี้เลยครับ เวลาจะจับก็ต้องค่อยๆเข้าไปอย่างช้าๆระมัดระวังม้ามันตกใจหนีนะครับ เดี๋ยวลองดูกันจะจับได้ไหม ฮึบ อ้าว
Now remember, we're friends. Stop. Nuh-uh. Hey. Oh, damn. Come on. See, it's all good.
โอเค นี่ครับ เราก็ได้แล้ว ม้าพันธุ์อาหรับ นี่ครับ ค่าพลังของมัน ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนี่ speed ก็ เกือบเต็มเลยนะครับ ขาดไปขีดหนึ่งแล้วก็อัตราเร่ง acceleration ก็ สูงเลยนะครับ handling ก็คือเป็นม้าผู้ดีนั่นเอง ใครที่ไม่อยากจับ ใครที่ไม่อยากซื้อนะครับ แบบผมเนี่ย ไปซื้อไอ้ตัวนั้นมาแล้วเนี่ย ไอ้ตัว สีโรสโกตัวนี้ครับ ที่ผม ขวามือเนี่ย ตัวละ 1,250 นะครับ ซื้อที่เมืองเซนต์เดนิสเป็นม้าพันธุ์อาหรับเหมือนกัน แต่แค่คนละสีกับไอ้ตัวนี้ ใครที่ไม่อยากซื้อก็มาจับได้นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ มันจะอยู่รอบๆ Lake Isabel ครับ มันจะสุ่มๆ แต่ส่วนใหญ่ผม คิดว่ามันน่าจะอยู่บริเวณรอบๆนี้นะ เนี่ย แค่นี้เอง แต่บางคนก็บอกว่าอยู่รอบทั้งหมดเลย ก็ต้องลองมาหากันดูนะครับ ว่า จะเจอไหม ใครที่ไม่อยากซื้อครับ ตัวนี้ก็มาแรงสุดในเกมได้มาฟรีๆครับ ต้องมาจับตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย